มาตั้งแต่ต้นมาจนถึง ขณะนี้ <coughs> ก็ครบกำหนด แปดวันแปดคืนเต็มพอดี ใน การปฏิบัติในคราวครั้งนี้ ทุกท่านได้ ตั้งอกตั้งใจในการกระทำความเพียร <coughs> ในการปรารภความเพียร กันด้วยดี ใน การปฏิบัติ ที่นี่ มีระยะเวลาเพียงเล็กน้อย ในการที่ จะกระทำให้เรา เข้าถึงธรรมบรรลุธรรม ก็ เป็นไปได้ยาก ใน การปฏิบัติของเราจะก้าวหน้าได้นั้น เราจะต้องกระทำให้ติดต่อกัน โดย การนำไปปฏิบัติต่อ ถ้า มีการปฏิบัติต่อ การปฏิบัติของเราก็จะก้าวหน้า แต่ถ้าเราทอดทิ้ง จบ ครั้งนี้แล้วกลับไปก็ทิ้งเลยไม่ได้ปฏิบัติต่อ สิ่งที่เราทำได้ ในการมาปฏิบัติในคราวนี้ ก็จะค่อยๆเลือนลางจางหายไป เมื่อ ถึงคราวปฏิบัติใหม่ก็ต้องเริ่มต้นใหม่อีก <coughs> ถ้าเรานำไปปฏิบัติต่อ ให้ ติดต่อกันทุกวันทุกวัน อย่างน้อยก็ ทำให้ได้ วันละสองครั้งนะ ครั้งละหนึ่งชั่วโมงนะ ถ้าเรา กลับไปปฏิบัติ ให้ติดต่อกันทุกวันทุกวัน โดย มีความ มุ่งมั่นในการ เจริญ สติปัฏฐานนะในการ กระทำโยนิโสมนสิการ ในการเจริญปัญญา ใส่ใจให้มากกระทำให้มาก เรา จะมีโอกาส ในการ เข้าถึงธรรม ในอริยสัจธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า การเกิดมาเป็นมนุษย์เกิดได้ยาก เกิดมาเป็นมนุษย์ ในยุคที่มีพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นในโลก ยิ่งเป็นไปได้ยาก การได้มีโอกาสฟังธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วน้อมนำเอามาปฏิบัติ เป็นเรื่องยาก แสนยาก สิ่งยากๆเหล่านั้นเราได้มาหมดแล้วนะ เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้ อุบัติเกิดขึ้นในยุคที่มี พระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นในโลก <coughs> แล้วก็ได้มีโอกาส ฟังธรรม และน้อมนำเอาธรรมะ ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า มาประพฤติปฏิบัติ อยู่ที่ตัวเรา ถ้ามุ่งมั่นในการกระทำความเพียร ไม่ย่อท้อไม่ลดละไม่เบื่อหน่าย เพียรอยู่ตลอดไปเนี่ย เรา จะมีโอกาสในส่วนแห่งธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า มีโอกาสในการเข้าถึงธรรมมีโอกาสในการบรรลุธรรม ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะ ได้ มี กำลังใจในการที่จะ ปฏิบัติ ให้เข้าถึง ความเป็นจริงคือสัจธรรม กระทำปัญญาให้เกิดรู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจธรรม ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยกันทุกทุกท่าน ทุกท่านเถิด